เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วกว่า 106 ล้านป่วยเพิ่มอีกกว่า 343,068 ราย สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ช่วงเวลาประมาณ 7:25 น.ตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อทั่วโลกแล้ว 106,673,989 ราย เพิ่มขึ้น 343,068 รายค่ะ และก็เสียชีวิตไป 2,326,773 ราย รักษาหายแล้ว 78,520,394 รายค่ะ ประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้สหรัฐอเมริกาตัวเลขทะลุไป 27,609,213 รายแล้วนะคะ เสียชีวิตไป 474,933 รายค่ะ ส่วนอินเดียติดเชื้อ 10,838,843 ราย เสียชีวิตไป 155,114 รายค่ะ บราซิลติดเชื้อ 9,524,640 ราย เสียชีวิต 231,561 ราย ส่วนรัสเซียติดเชื้อ 3,967,281 ราย เสียชีวิตไป 76,661 รายค่ะ สหราชอาณาจักรติดเชื้อ 3,945,680 รายค่ะ เสียชีวิต 112,465 ราย ขณะที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 49 ค่ะ ติดเชื้อไป 242,452 รายแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,731 ราย และเสียชีวิต 872 รายค่ะ ส่วนประเทศไทยก็อยู่อันดับ 115 ค่ะ พบการติดเชื้อ 23,371 ราย เพิ่มขึ้นมา 237 รายเมื่อวานนี้ เสียชีวิตคงที่ 79 ราย รักษาหายไปแล้ว 16,942 รายค่ะ ส่วนสถานการณ์ของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้รายงานสถานการณ์นะคะ การติดเชื้อในจังหวัดโดยระบุว่าวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 24 นาฬิกาจังหวัดสมุทรสาครพบการติดเชื้อรายใหม่ 163 รายค่ะ ซึ่งเป็นคนไทย 50 ราย ต่างชาติ 113 ราย รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้อยู่ที่ 15,056 รายค่ะ เสียชีวิตสะสม 5 ราย และก็มีผู้ป่วยรักษาหายไปแล้ว 9,184 รายค่ะ ไปดูต่อกันที่สถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 เช้านี้นะคะ เกินค่ามาตรฐานไป 17 จุด ศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานครค่ะ รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร ประจำวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงวัดได้ประมาณ 15-61 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งเกินค่ามาตรฐานไปตอนนี้ 17 พื้นที่ค่ะสูงสุดอยู่ที่เขตหนองจอกและวังทองหลางโดยหนองจอกนะคะกับวังทองหลางวัดได้ 61 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาเป็นเขตสายไหมค่ะ 59 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งดัชนีคุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับคุณภาพอากาศปานกลางนะคะประชาชนทั่วไปยังคงสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติแต่ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษถ้ามีอาการเบื้องต้นนะคะก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งลงค่ะ ปิดท้ายกันที่สันทนะค่ะเตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอประกันตัวเสี่ยโป้ในคดีพนันออนไลน์โดยเชื่อว่าแม่และภรรยาโดนออกหมายจับเพราะกลั่นแกล้ง นายสันทนะประยูรรัตน์อดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะกรณีที่นายเสี่ยโป้โป้อานนท์และพวกรวม 13 คนถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมในคดีพนันออนไลน์และศาลชั้นต้นก็ยกคำร้องอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทำให้ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งวันนี้ตนเองได้เตรียมพยานหลักฐานเป็นเอกสารเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอความเมตตาให้ศาลปล่อยตัวชั่วคราวในเสี่ยโป้โป้อานนท์และพวกโดยหากศาลอนุญาตและมีคำสั่งให้เพิ่มเงินประกันจากเดิม 100,000 บาทตนก็เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้พร้อมแล้วเช่นเดียวกันส่วนกรณีแม่และภรรยาของเสี่ยโป้ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้ด้วยตนเองมองว่าทั้งสองคนไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแต่การถูกออกหมายจับนั้นเพราะเสี่ยโป้ถูกกลั่นแกล้งด้วยการนำครอบครัวมาเกี่ยวโยงในคดีนี้ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.